ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับลาวพัฒนาครับพี่น้องครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออกสาม หนึ่ง สี่ สอง เก้า เก้าล่างสี่สอง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกันเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยกันเอาไว้ครับพี่น้องจะไม่ได้พลาดครับผมคลิปตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาเด็ดๆกันนะครับเนาะทั้งช่องได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามได้รับชมกันอยู่ทุกมือครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ครับจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของครับผมพ่อใจดีครับซึ่งตัวเลขของพ่อใจดีบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับซึ่งพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เคยติดตามผลงานเนาะครับเนาะของพ่อใจดีนี่ก็จะรู้ว่าครับผมตัวเลขลาวพัฒนาของเพื่อนนี่เด็ดอีหลีครับพี่น้องครับสำหรับงวดนี้ก็เข้ามากันแล้วก็ต้อง ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ก่อนนะครับเนาะซึ่งในงวดที่ผ่านมาครับผมพ่อใจดีบ่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ครับงวดนี้พ่อเพิ่นส่งมาให้แล้วครับต้องขออนุญาตครับผมครับนำตัวเลขของเพิ่นครับมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับผมกับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับพี่น้อง ครับเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะในงวดที่จะถึงครับผมวันจันทร์ที่สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาของพ่อใจดี ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมไปยังพ่อใจดีเนาะครับเนาะครับ ที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับผมให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับพี่น้องครับพ่อใจดีกับมาแมนคนอื่นคนไกลครับพี่น้องไอ้ไส้กันนี่แหละครับผมครับทีมงานเนาะครับเนาะอารมณ์ดีครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นรูปเพิ่นแล้วครับผมโปรไฟล์ครับผมขึ้นหน้าปกกันแล้วก็จะจำได้เนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งกันครับในส่วนของเลขวิ่งครับมื้อนี้พ่อใจดีเพิ่นให้เลขวิ่งมาตัวใดกันบ้างเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขวิ่งครับผมบนล่าง วิ่งรูด สี่กับหกครับผมครับซึ่งเลขวิ่งของเพื่อนนะครับเนาะครับเด่นมาถึงสองตัวเลยพี่น้องครับอย่าลืมพิจารณากันเบิง เด่นทั้งสี่ทั้งหกเลยครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี สายวิ่งสายรูดครับบ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งในส่วนเนาะครับเนาะของตัวเลขครับผม จับคู่ครับพี่น้อง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง ขอประทานอภัยด้วยพี่น้อง หกห้าครับผมครับอันนี้เลขหกห้าด้วยพี่น้องครับผมเลขหกห้า มันเป็นเลขห้าห้าได้ครับผมครับหกห้าเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ ขันเขียนบ่ผิดนี่กับบ่แม่นของแท้เนาะพี่น้องเนาะครับบ่าวแหลมนี่ต้องเป็นแบบนี้แหละครับ อ่ะมาเบิ่งตัวเลขกันอีกรอบครับผม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้าครับผมเด่นๆกันเลยครับพี่น้อง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้าครับผมครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ตัวเด่นของเพิ่นก็สิเด่นกันทุกตัวครับผมครับ จริงในใจเพิ่นก็จะมีมาอยู่แหละครับผมครับแต่ว่าครับอ้ายเพิ่นใส่สีแดงมาตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะครับก็คือครับพี่น้องลองพิจารณากันเบิ่งครับผมครับ สี่ศูนย์ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเน้นๆเลยครับผม คู่เดียวครับพี่น้องครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้านี่ก็ครับผมมีแต่ตัวงามๆพี่น้องกับบ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางลาวพัฒนากันอยู่นะครับเนาะอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อใจดีครับผมครับซึ่งตัวเลขบ่หลายหางครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะท่านใดครับที่กำลัง ครับมองหาตัวเลขลาวพัฒนาครับฝากเอาไว้อีกหนึ่งสำนักนะครับเนาะครับตัวเลขของพ่อใจดีครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสำนักที่ควรจับตาเบิ่งนะครับเนาะครับซึ่งเลขรัฐบาลไทยในงวดที่ผ่านมากับบ่ธรรมดาครับปล่อยหางเดียวครับผมเข้าเต็มๆกันเลยนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสายลาวพัฒนากะครับผมบ่ค่อยได้ผิดหวังครับผมครับจะมีหลุดกะบ่หลุดดูทอมูได้พี่น้องครับลองมาเบิ่งกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วกะครับผมอดใจเบิ่งไปจนจบคลิปครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามครับผมรับชมนะครับเนาะคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผมกับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับพี่น้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมงามๆนะครับเนาะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับผมครับร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะเหตุกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นครับผมให้ได้เงินได้ทองครับผมดังที่หวังเอาไว้นะครับเนาะครับการเดินทางก็ขอให้ตลอดปลอดภัยครับลูกหลานพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายทุกคนกะขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะครับให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝากกันเอาไว้ครับกับตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อใจดี <coughs> ครับก็ขอกราบประทานอภัยครับผมครับทุกมื้อนี้นี่ก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะย้อนความบ่อยู่ดีมีแห้งครับผมครับไอนี่ถ้าเป็นแล้วนี่ครับไออยู่โดนครับพี่น้องกว่าจะหายขาดเนาะครับเนาะ ครับดังนั้นพี่น้องก็ควรระมัดระวังครับผมครับตัวเองให้ดีเด้อครับพี่น้องขอให้พี่น้องครับผมสุขภาพแข็งแรงกันนะครับเนาะบ่ให้มีโรคมีภัยมากำกายมาเบียดเบียนได้ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมพี่น้องเห็นกันแล้วก็อย่าลืมครับผมการเทียบเคียงเป็นสิ่งดีครับพี่น้องเอาไปวิ่งเอาไปแล่นเนาะครับเนาะสำหรับสายวิ่งครับผมเทียบเคียงกันเบิ่งก่อนกับสำนักอื่นๆเนาะครับเนาะครับเพื่อหาตัวเด่นๆกันพี่น้องจะบ่ได้พลาดครับสำหรับตัวจับคู่เนาะครับเนาะก็อย่าลืมครับผมเอาไปเทียบเคียงกันครับพี่น้องจะได้เห็นเลขเด่นครับผมของแต่ละสำนักเอามาชนกันเนาะครับเนาะครับหาตัวเด่นๆให้เจอครับขอให้พี่น้องโชคหมานครับผมกับวันจันทร์ที่สิบแปดครับผมกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของพ่อใจดีครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม